สวัสดีจ้า ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาสอนแต่งหน้ากันแนวนี้ หวานๆแต่แอบเฟี้ยวฟ้าวนะจ๊ะ ไปดูกันเลย ค่ะ ก็มาสู่ขั้นตอนของการเตรียมผิวนะคะ อันนี้ตาทาด้วยกันแดดของมิสกินนะคะ จะช่วยปรับสภาพผิวเนาะ มันเป็นกันแดดเนื้อแป้งนะคะ ทาทั่วหน้ากันเลยทีเดียว อย่าลืมทาคอด้วยนะที่สำคัญนะคะ เกลี่ยง่ายแล้วก็เนื้อจะเนียนผู้หญิงทาก็ได้ผู้ชายทาก็ได้นะ ผิวจะออกอมชมพูเลยเห็นไหม เสร็จแล้วเราทานะคะ ตัวนี้เราจะใช้แทนคอนซีลเลอร์นะ จะใช้เลล่าสีเขียวนะคะ ลงตรงขอบตานะ แล้วก็จุดบกพร่องของเราทั้งหลายนะคะ สันจมูกแล้วก็ตรงใต้ปากนะคะ เหนือหัวคิ้วนะ เพื่อเพิ่มมิตินะคะ เวลาแสงกระทบเนะ ให้หน้าดูแบบมีออร่ามากขึ้นนะคะ ค่อยๆกดๆเบาๆนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะลงด้วยปัดแก้มนะคะของ KMA นะคะ เป็นปัดแก้มเนื้อครีมเนาะ อันนี้เราจะทาเป็นปัดแก้มมุมสูงนะคะ แล้วทาเลยมายังบล็อกตาของเราเลย สีชมพูนะจ๊ะ จะไม่ทาแก้มใหญ่นะจ๊ะ เพราะว่าเราจะเน้นให้หน้าดูเรียวๆเล็กๆนะคะ โดยไม่ต้อง เขาเรียกอะไรเหลากรามเลยนะ โอเค เสร็จแล้วเซต ทั้งหมดที่เราทามานะคะ ด้วยแป้งของ Laura Mercier นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของเป็นแป้งที่โปร่งแสงนะคะ แล้วก็ขายดีที่สุดเป็นแป้งฝุ่นนะคะ อันนี้ตามด้วยนะคะ เป็นแป้งของยาฟูถูกมากๆนะคะ ราคา อันนี้เป็นแป้งวิงวิงนะ แต่ทาเฉพาะตรงใต้ตานะคะ เพื่อกลบรอยคล้ำใต้ตาเราอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ มาปัดคิ้วกันเลยดีกว่า ตาจะไม่ใช้ดินสอเขียนคิ้วเขียนนะ แต่ตาจะใช้เป็นคิ้วฝุ่นนะคะ อันนี้ของเมเชียนะจ๊ะ ของฮ่องกง เพราะว่ามันร่างง่ายแล้วมันก็เส้นขนมันก็จะดูธรรมชาตินะจ๊ะ ค่อยๆไล่ไปนะจ๊ะ ลงจากใต้ท้องคิ้วก่อนนะ แล้วก็วาดตามคิ้วที่เราต้องการเลย เสร็จแล้วเรามาสร้างจมูกกันนะคะ สีอ่อนนะคะ ลงจากหัวคิ้วนะคะ มาถึงปีกจมูกบนนะ ลงให้เล็กๆเข้าไว้นะคะ เพื่อให้ดูจมูกดูโด่งนะคะ เสร็จแล้วใช้มือนะคะ ค่อยๆเกลี่ย ลงมาข้างล่างนะคะ ตรงจมูกเรานะ เพื่อสร้างฐานของจมูกนะคะ ง่ายๆเลย ตัวเดียวเอาอยู่เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นไฮไลท์ของ LDM นะคะ เขาเรียกว่าไฮไลท์สารพัดประโยชน์นะคะ อยากใส่ตรงไหนเกลี่ยไปเลย นี่จะใช้มือให้ดูเลยนะคะ ราคาแค่ 350 เองนะคะ ขาดไม่ได้เลยตัวนี้ เสร็จแล้วเรามาทาเป็นไฮไลท์สีขาว หัวตากับใต้คิ้วได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น ปัดแก้มของ Oppo นะคะ หาซื้อได้นะคะ อันนี้ราคาแค่150เอง ทำไมถึงใช้ของถูก อันนี้มันเขาเรียกว่ามันอยู่แค่บนรูขุมขนเรา มันไม่เข้าไปเป็นครีมบำรุง ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องซื้อแพงมากนะคะ อันนี้เป็นสีทาตาของ ODBO เองเช่นกัน ODBO เขาก็ลงหนังสือเลลงคาวาอินะ ก็ใช้ได้นะคะ ราคาไม่แพงด้วย อันนี้ทาตาเป็นเซตเลย ทาสีตาม ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซื้อมานะคะ ก็หาสีใกล้เคียงนะคะ ลงคัดเบ้าเลย เสร็จแล้วเอาสีน้ำตาลเข้มนะคะ ลง เขาเรียกว่าเจาะบล็อกอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วอันเดิมเลยจาก LDM Highlight สารพัดประโยชน์นะคะ ลงใต้ตา เพื่อให้ดูตุยๆนะ ให้ดูตุยๆ แบ๊วๆนะจ๊ะ เสร็จแล้วอันนี้กรีดอายไลเนอร์นะคะ จะใช้ของเซนาวนะ ใช้มาตลอด 5 ปีได้แล้วนะคะ วันนี้เราจะกรีดหางตาแบบตกๆนะคะ เพราะว่าถ้ากรีดเชิดมากจะดูผู้ใหญ่หน่อยเนาะ เพิ่มความแบ๊วค่ะ เป็นแม่ม่ายเราก็ไม่ยอมนะจ๊ะ เราก็ยังอยากเด็กเอาะอยู่นะจ๊ะ กรีดตกๆแบบนี้นะ เสร็จแล้วมาติดขนตาค่ะ ของ Dolly Wink นะคะ ติดไปเลย เวลาติดขนตาให้แน่นนะคะ ทริคก็คือเราทากาวไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วเราค่อยมาติดที่หลังนะคะ เสร็จแล้วก็หนีบขนตาจริงกับ ขนตาปลอมเข้าด้วยกัน อันนี้ทาซ้ำนะคะ ด้วยปัดแก้มของ ODBO สีชมพูวิ้งเมื่อกี้นี้ ปัดจมูกนิดนึงให้ดูแบ๊วนะจ๊ะ ลงแค่หน้าแก้มนะคะ ปัดแก้ม อันนี้เป็นติ้นนะคะของ Urban นะคะ เป็นสี 04 นะคะ เสร็จแล้วเป็นลิปนะคะของ CA นะจ๊ะ เบอร์ 06 นะคะ อันนี้เป็นสีที่ใช้ประจำใช้จนหมดแท่งแล้ว เสร็จแล้วมาเพิ่มความเฟี้ยวฟ้าวนะคะ ด้วยการเติมดาวไป ไม่พอจ้ะ ยังเฟี้ยวไม่พอนะคะ ลงอายไลเนอร์วิ่งวิ่งลงไปด้วย ให้ดูแบบเป็นแสงดาว เสร็จแล้วเรามาลงหัวตานะคะ เพื่อความมีประกายออร่า วิ่ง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  เสร็จแล้วพอแต่งเสร็จนะคะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าผมตรงก็จะเป็นแบบนี้ เดียวไม่ได้เซ็ตผมเลย มัดผม ออกมาก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ฝากกดไลค์และแชร์ด้วยนะ อย่าลืมติดตามเขานะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย